ทุกคนลุงพิทอาหารตามสั่งมาแววพาตัวป่วนมาด้วยโอ้นี่คนหรือโคอาล่าเนี่ยเกาะไม่ปล่อยเลยนะตีนี่ลุงอยู่ที่หาดเจ้าสำราญทะเลที่นี่เงียบสงบดีเงียบสงบเกินไปไหมไม่เห็นมีลูกค้าสักคนเลยอะ หนีดีกว่าเข็นรถนี่ปวดหลังมากอยากหาที่พักเฮ้ยพริบพรีพูวิลล่าเข็นจากหาดเจ้าสำราญมันนิดเดียวเองบรรยากาศส่วนตัวสุดๆกิจกรรมเพียบ รายล้อมไปด้วยสระน้ำเกลือด้านหลังติดป่าโกงกางมีเรือให้เล่นหลายแบบเลยธนูก็มีให้ยิงมุมถ่ายรูปก็เยอะกิจกรรมในร่มก็เพียบ คาราโอเกะก็มีอาหารทะเลไม่ต้องพูดถึงสดมากมีเตาปิ้งให้ด้วย โอ้โหมาเป็นเซตเบลอเลยแล้วรสชาติล่ะตีพริ้วเลยโดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ เต็มเต็มไปทะเลก็มีจักรยานให้หรือจะขับรถน่ารักน่ารักไปก็ได้หรือจะเดินเพราะแค่39ก็ถึงทะเลแล้วแม่เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆที่นี่มีบ้าน3หลัง3สไตล์รับคนได้สูงสุดถึง50คนลุงอยู่หลังนี้โอ้โหมันว้าวมากบ้านใหญ่โตการตกแต่งก็น่ารักออกแนวสไตล์เรโทรแต่เป็น modern retro นะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆเลยหลังนี้มี4ห้องนอน4ห้องน้ำพักได้8คนเตียงก็ใหญ่มากโอ้โหตีนี่พลิ้วเลยตื่นเต้นสุดๆนี่ขึ้นมาชั้น3ว้าวมากห้องนี้สามารถนอนแล้วชมวิวพูลวิลล่าได้ด้วยโอ้โห เก๋เลยห้องน้ำก็กว้างขวางสะอาดสวยงามมีระเบียงให้ออกมาชมวิวป่าโกงกางด้วยพริบพรี Luxury พูลวิลล่า
พิกัดในแคปชั่นบอกว่ามาจากครัวจิ๋วมีส่วนลดพิเศษนะ